วัดสร้อยทองตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เชิงสะพานพระรามหก ฝั่งพระนคร เดิมชื่อวัดซ่อนทอง ในหนังสือประวัติศาสตร์ วัดทั่วราชอาณาจักร เล่มที่หนึ่ง ของกองพุทธศาสนสถาน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระบุว่า เป็นวัดที่ก่อสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ไม่ทราบนามและประวัติผู้สร้าง มีเพียงข้อสันนิษฐานว่าผู้สร้างคงมีผู้สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ แพรบุญนาค ผู้ซึ่งเคยเป็นราชทูตถวายพระราชสารของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แด่พระจักรพรรดินโปเลียนที่สาม ณ พระราชวังฟองแตโบ ประเทศฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ในขณะเดียวกันยังปรากฏตำนานเล่าขานเกี่ยวกับที่มาของวัดสร้อยทอง อันเป็นชื่อเดิมของวัด ซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่าวัดสร้อยทองน่าจะได้รับการก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยในตำนานได้เล่าว่าท้าวอู่ทองเป็นหัวหน้าพาผู้คนอพยพหนีภัยสงคราม เดินทางมาจากลำคลองเพื่อออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และได้นำทองคำจำนวนมากติดมาด้วย แต่เนื่องจากคลองนั้นมีสภาพตื้นเขิน บางช่วงต้องเข็นเรือไป พวกที่เข็นเรือเหนื่อยมากก็ขอน้ำดื่มจากชาวบ้าน แต่ไม่มีใครให้ ท้าวอู่ทองจึงแช่งว่าขอให้ทองคำนั้นเปลี่ยนเป็นทองเหลืองให้หมด เมื่อเข็นเรือไปถึงบริเวณหนึ่ง กลับมีเหตุบางประการทำให้ท้าวอู่ทองต้องนำทองคำจำนวนมากมาฝังไว้ พื้นที่นั้นต่อมาได้สร้างเป็นวัดชื่อวัดซ่อนทอง ส่วนคลองที่เข็นเรือนั้นกลายเป็นชื่อย่านบางเขน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีคหบดีและชาวบ้านในละแวกนั้นทั้งชาวไทยชาวยวนร่วมแรงร่วมใจกันปฏิสังขรณ์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วัดสร้อยทองได้รับผลกระทบจากเหตุแห่งสงครามเป็นอย่างมาก เมื่อมีข่าวว่าจะมีการทิ้งระเบิด ชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์จึงได้พากันอพยพไปที่ต่างๆ โดยพระภิกษุสงฆ์ย้ายไปอยู่ที่วัดบ้านกัว จังหวัดปทุมธานี หลังจากฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดสะพานพระรามหกพบว่ามีหลุมระเบิดในบริเวณวัดสร้อยทองถึง สิบสี่ หลุม ทำให้วัดเสียหายและกลายเป็นสภาพวัดร้าง ศาสนวัตถุที่รอดพ้นจากภัยลูกระเบิด มีเพียงพระเจดีย์ หอระฆัง และพระพุทธรูป หลวงพ่อเหลืองเท่านั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสร้อยทองอีกครั้ง โดยรื้อถอนพระเจดีย์ที่เสียหายจากภัยสงคราม เพื่อสร้างวิหารจตุรมุขประดิษฐานองค์หลวงพ่อเหลืองดังที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ ทั้งยังได้สร้างพระมหาธาตุเจดีย์สีสร้อยทอง ซึ่งเป็นเจดีย์ทองอร่าม สูงใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระเกศธาตุ พื้นที่อันเป็นที่ตั้งวัดสร้อยทองตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกบริเวณคลองบางซ่อนเป็นพื้นที่ราบลุ่มเต็มไปด้วยเลือกสวนชาวบ้านในละแวกนั้นได้อาศัยคลองซ่อนที่เชื่อมต่อถึงกันจำนวนมากในการคมนาคมและขนส่งสินค้า วิถีชีวิตดังกล่าวค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปภายหลังที่มีการตัดถนนและสร้างทางรถไฟในกาลต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างทางรถไฟสายบางซื่อในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทำให้เส้นทางสัญจรทางบกมาแทนที่ทางน้ำอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกำกับความเจริญที่ได้เคลื่อนสู่พื้นที่ภายในกรุงเทพมากขึ้น ศาสนวัตถุที่มีชื่อเสียงของวัดแห่งนี้คือหลวงพ่อเหลืองพระพุทธรูปทองสำริดปางเลไลประดิษฐานอยู่ในพระวิหารเป็นพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นจากโลหะทองและโลหะทองเหลืองที่ชาวบ้านนำมาหล่อเป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดแต่เนื่องจากยังมีเศษทองเหลืองอีกจำนวนมากจึงนำมาหล่อพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งจนกลายเป็นที่มาของชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อทองเหลือง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ